เราเป็นตลาดหนึ่งในอันดับ 1 ใน 5 ของโลกในขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วก็มีคนถึง 670 ล้านคนในอาเซียนค่ะ ตลาดนี้ก็เป็นตลาดที่ทั่วโลกโฟกัส นอกจากเป็นตลาดที่สงบสุขที่สุดแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นตลาดที่สามารถพึ่งพาได้ในทุกๆระยะนะคะ ที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าโซนอื่นโซนอะไรจะมีปัญหามียังไงเนี่ย อาเซียนของเราเนี่ยก็ยังเป็นโซนที่ปลอดภัย แล้วก็เป็นโซนที่น่าลงทุนที่สุดโซนหนึ่งของโลกค่ะ ในเวลานี้ค่ะ เราก็อยากจะปลดล็อกศักยภาพของอาเซียน มีความร่วมมือกันเกิดมากขึ้น ให้สอดคล้องทั้งภูมิภาคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในการเกณฑ์ของการค้า การลงทุน การเสียภาษีระหว่างประเทศ การทำธุรกิจร่วมกันในแต่ละประเทศนะคะ ก็เราอยากจะสร้าง perception ที่ว่าถ้าลงทุนในประเทศไทย เราลงทุนกับคน 66 ล้านคน แต่มันจะเกิดมูดยังไงให้ลงทุนในประเทศไทยนี่แหละ แต่รู้สึกเหมือนได้ลงทุนทั้งอาเซียน นั่นก็คือ 670 ล้านคน อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ต้องการจะเป็นจุดขาย แล้วก็เป็นแรงดึงดูดอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราต้องมากำหนดในเรื่องของการค้าขาย แล้วก็กำหนดในเรื่องของภาษี การลงทุน การต่อเนื่องซึ่งกันและกันทั้งภูมิภาค อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็อยากจะนำเสนอในการคุยกันต่อเพื่อเกิดภาพรวมค่ะ